ครับผม วันนี้ก็เดินเข้ามาในป่าเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอสวัสดีนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ ชาวรักลมนะฮะ รักลมรักรักในสายลม พี ซี พี นะครับผม ก็ ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เข้ามาในป่าเหมือนเดิมนะฮะป่าเดิมๆนี่แหละเล็กๆผืนเล็กๆเขียวๆตอนนี้ยังเขียวยัง น่าเข้าอยู่นะครับตอนนี้ ป่าเขียวมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็มากับอีก มาล่ากับอีกสองตัวนะครับ สองตัวที่มีอยู่ตอนนี้ก็ เพราะตัวอื่นทำ ไม่ทันนะฮะ ก็ มากับสองตัวนี้นะครับผม หัวระเบิดนะครับ ก็มาหัวระเบิดนะครับผม มากับหัวระเบิด นะหัวระเบิดตัวนี้สิบหกเกรนนะครับ แล้วก็ หัวโดมตัวนี้เป็นสิบแปดเกรนนะครับผม ก็ มาวันนี้ก็เอาหัวโดมมาให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้ล่ากับหัวโดมนะฮะเพราะว่า ท่านไหนที่ติดตามสายแข็งอยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าสายแข็งไม่ชอบ หัวโดมล่านะครับไม่ไม่ชอบล่าด้วยหัวโดมนะครับผม ก็ เดี๋ยววันนี้ก็เราก็ไปกับตัวหัวระเบิดสิบหกเกณฑ์เหมือนเดิมนะครับผม อย่างใครที่ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยใช้งานหัวระเบิดนะครับ ก็ นี่นะครับ ลักษณะลูกของหัวระเบิดนะฮะ จะเป็นหัว ผ่าเบนซ์นะฮะ โดนเป็นบานนะครับตัวนี้นะ สิบหกเกรนปะทะหนักกว่าสิบแปดเกรนแน่นอนครับสิบแปดเกรนหัวโดมนะฮะ ถ้าเทียบกันนะ ก็ ตัวนี้ก็ เหมือนกับว่าเอามาให้ดูเฉยๆว่าสายแข็งก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับหัวโดมสิบแปดเกรนนะครับผม ก็มีเหมือนกันนะมาให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้ล่ากับหัวโดมนะครับ ฝนก็น่าจะลงเม็ดนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาจุดซุ่มกันดีกว่าเดี๋ยวฝนลงเม็ดก่อนนะครับผม ไปครับไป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  ก็เมื่อกี้นะ เมื่อกี้ก็ส่องจากตรงนี้นะครับผม ส่องจากตรงนี้ไปนะครับ โอ้ไปต้นนู้นนะครับผม ส่องจากตรงนี้ไปนู่นนะฮะ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ระยะยี่สิบห้าเมตรนะฮะ จากตรงนี้ไป ก็ จัดแต้มได้นะฮะเดี๋ยวเราเดินไป สำรวจไปดูแต้มกันนะ นู่นนะฮะ ต้นนู้นนะ เราต้องเดินข้ามไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปจากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ไปนะฮะ เราต้องลงจากตรงนี้ ไปนู่นนะครับ ลงไปนู่นนะข้ามไปนู่นนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นเลยนะฮะ ก็ น่าจะเก็บกิ่งนู้นนะฮะ ข้างบนนู้นนะ ล่วงมาตรงนี้นะฮะ นอนแองแมงอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราเก็บตัวเก็บแต้มแล้วกลับไปที่เดิมนะฮะ กลับไปจุดเดิม ที่เราซุ่มเมื่อกี้นะฮะมันจะมี ทั้งสองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับที่ส่องไปส่องไปได้นะฮะ ฝั่ง ส่องมาฝั่งนี้ แล้วก็ส่องไปฝั่งปลายต้นยอดกฐินนะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมครับไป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  น่าจะเรียบร้อยนะ เมื่อกี้ก็ส่องจากตรงนี้ไปนะ ไปนู่นนะครับผม เป็นแต้มที่สองนะฮะ ได้ลั่นเป็นนัดที่สองนะครับ ของหัวระเบิดนะครับ ยอดกระถินยอดนู้นนะครับ ระยะก็ ไม่ได้ไกลนะครับกับสำหรับสายล่านะ ก็สายล่า ระยะนี้ก็พอดีพอดีนะครับสามสิบเมตรนะ ระยะตั้งกล้องผมตั้งไว้ที่สามสิบห้าเมตรนะ แต่มานั่งซุ่มอยู่ประมาณสามสิบเมตรนะครับแล้วก็ฝั่ง อีกฝั่งนู้นก็ ฝั่งด้านหลังนู้นก็ ต้นนู้นนะฮะ ก็ยี่สิบห้าเมตรนะฮะไม่ได้ไกล ระยะก็ ลดห้าบวกห้านะครับ ไม่ต้องเพิ่มดอทไม่ต้องลดดอทนะฮะไม่ต้องเผื่อดอทนะฮะ ลบห้าบวกห้า ไม่ได้ ลดดอทนะครับก็ ยิงจุด X ได้เลยนะครับผม สามสิบเมตรเดี๋ยวเราไปเก็บตัวเก็บแต้มกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็เปิดเสียงนกต่ออยู่นะ เก็บไว้อยู่นะครับ เสียงล่อนกเขาเป้านะครับ กี้ก็อยู่นู่นนะครับ เป็นปลายยอดนู้นเลยครับ เดี๋ยวหาตัวก่อนนะฮะ อ๋อนู่นเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเรากลับเก็บตัวแล้วก็ เก็บตัวเก็บแต้มไปแล้วก็กลับไปที่เดิมดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ บางคนบอก คลิปยาวเกินไปนะฮะ โอเคโอเคครับ เดี๋ยวกลับไปที่เดิมดีกว่าฮะเก็บตัวเก็บแต้มไปนะครับ ไปไปไป ผม วันนี้ก็ ล่ากับหัวระเบิดกันนะครับ ก็มีตัวมีแต้มนะครับมีแต้มสองแต้มนะฮะ มานั่ง ได้พักนึงนะฮะก็ ก็มีตัวเข้าอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนลงเม็ดนะ ก็น่าจะ พอได้ผัดนะครับพอได้ผัดกับข้าวนะครับ อ่ะ ก็เมื่อเช้านี้ก็ซื้อใบกะเพราไว้แล้วนะ <laughs> เตรียมไว้ตั้งแต่เช้านะยังไม่เข้าป่าเลยก็เตรียมไว้แล้วนะ <laughs> ก็วันนี้ก็ มากับหัวระเบิดตัวนี้ก็ ถือว่า จัดหนักเหมือนเดิมนะครับ โป๊ะโป๊ะเหมือนเดิมนะ ก็ยัง แน่นๆเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อ่าแล้วก็ กดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็งนะฮะ เป็น ได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ แล้วก็ได้ทำลูกตะกั่วให้ท่าน ได้มีใช้ ออกล่าออกอะไรกันนะครับ ออกทริปกันนะฮะ ก็ท่านไหนที่ เอาไปใช้งานแล้วก็ ใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ได้นะสำหรับหัวระเบิดตัวนี้ แล้วก็ ท่านไหนที่อ่า อ่าอะไรอะ มีตัวมีแต้มมาก็อัปเดต ทางไลน์ได้นะครับอัปเดต ให้ได้ดูได้ชมกันทางไลน์ ส่วนตัวด้วยนะครับ ว่าท่านเอาไปใช้งานแล้ว ท่านจัดมาแบบนี้แบบนี้นะ ก็อัปเดตมาให้ดูด้วยนะครับผมอัปเดตมาให้สายแข็งดูด้วยนะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาล่ากับตัวไหนก็ ติดตามรับชมกันต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ ลาไปกับ หัวระเบิดตัวนี้ครับ สิบหกเกรน หัวระเบิดนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ